ต้องขอสวัสดีอยู่กับผม TPLZK Gamer คุงวันนี้ผมจะเล่าข้อมูลของเกม Bendy นะครับ มาเล่ากันเลยนะครับ ถือว่าเกมมาไกลพอสมควรเลยสำหรับ Bendy ตัวการ์ตูนมาสคอตสุดกวนปนหลอนจากเกม Bendy and the Machine บน PC Steam ที่จุดกระแสความโด่งดังไปพอสมควรจึงทำให้ทีมผู้พัฒนา โจอินดูสตูดิโอ นิสอิสตัดสินใจวางจำหน่ายตัวเกมทั้งบนแพลตฟอร์ม PlayStation 4 Xbox One และ Nintendo Switch จนทำยอดขายถล่มทลายมาแล้วหลายครั้งคราว ในคราวนี้ก็ถึงตาฝั่งเกมเมอร์สายมือถือได้สัมผัสกับความผวาสุดเขย่าวขวัญให้ขนลุกกับตลอดเวลาแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ตัวเกมวางจำหน่ายทั้งบนระบบ iOS และระบบ Android เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ซึ่งในเวลาล่าสุดราคาตัวเกมทั้งหมดบนระบบ iOS และระบบ Android สนทนาราคาอยู่ที่ 249 บาท ถือว่าราคามิตรภาพสำหรับเพื่อนๆอย่างแท้จริง ข้อมูลคร่าวๆสำหรับเวอร์ชันมือถือมีดังนี้ ตัวเกมจะ support iPhone iPad และ iPod Touch ไม่ใช่ Touch บนระบบ iOS 1.0 ขึ้นไป ตัวเกมจะ support บนระบบ Android 6.6.0 ขึ้นไป ตัวเกมมาในเวอร์ชันเต็ม โดยออกแบบมาเพื่อ support ของมือถือโดยเฉพาะ มี มีการ UI แบบใหม่ และระบบเมนูการควบคุมก็จะง่ายสำหรับเวอร์ชัน เมนูการควบคุมก็จะง่าย สำหรับเวอร์ชันนี้ด้วยเช่นกัน จะ จ่ายราคา 249 บาท ครั้งเดียวจบได้เล่นครบทุก 5 ตอนแน่นอน โว้ Bendy of the Red Machine เป็นเกมแนวสยองขวัญเชิงจิตวิทยา ในมุมมองจงบุคคลที่หนึ่ง โดยจะเน้นไปที่การออกสำรวจตามพื้นที่ภายในสตูดิโอหลอน เพื่อหาทางออกไปจากที่แห่ง นี้ให้ ไปให้จงได้ ในระหว่างทางเราจะต้องแก้ไขปริศนาเพื่อหาทางไปต่ออีกด้วย แน่นอนว่าเพื่อนเพื่อนจะต้องเจอ bendy และ สารพัด เพื่อน สารพัดตัวการ์ตูนสุดแบ๊วที่ถูกเปลี่ยนให้สยองขนลุก คอยเจาะจ้องขอโทษนะครับ ก็ไม่ต้องพูดมากเลยนะครับ ต้องเหนื่อยปากซะก่อนนะครับ คอยจ้องเอาชีวิตอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่ต้องเป็น ไปกังวลเป็น กลัวไปกลัวไป กลัวละไป เพราะเราสามารถหาอาวุธมาใช้โจมตีกลับได้เช่น กัน ที่สำคัญ ขอบอกได้เลยว่ากลัวน่ากลัวมาก แม้ งานภาพจะออกแนวการ์ตูนยุคเก่าในโทนมืดมืดทึมทึมก็ตาม ส่วนเนื้อเรื่องภายในเกม Bendy and the Red Machine จะดำเนินในช่วงปี 1930 โดยเราจะได้รับบทเป็นเฮนรี่ นักวาดการ์ตูน ให้กับโจนี่ ดิฟ สตูดิโอที่มีชื่อเสียง โด่งดังมากในยุคนั้น โดยเฉพาะ การ์ตูนของฮิตของเขา bendy ฮิตติดลม บนที่สุดแห่งยุคสมัยจนกระทั่งวัน หนึ่งเฮนรี่ ได้รับ บัตรเชิญ มาจากโจ อีดิธให้มา เยี่ยมชมเวิร์กช็อป ชุดเก่าของเขาในการวาดการ์ตูน แต่เมื่อเขาไปถึงสตูดิโอกลับไร้ วี่แวว ของพนักงานคนอื่นหรือตัว โจอี้ดิฟ แต่แม้แต่น้อยทันใดนั้นเขาก็จะพบกับ bendy ตัวการ์ตูนที่เขาวาด ในสภาพสยดสยอง ไล่ล่าเอาชีวิตของเขาเฮนรี่ จึงต้องรีบหาทางออกจากที่นี่และค้นหาความจริงว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้น ที่นี่กันแน่ ทุกคนไปโหลดกันนะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ